ขนม
ไหนได้ไอติมด้วยเหรอ
โอ๊ย
เลือกเอาเลือกเอา
โอ๊ยเจ็บ เจ็บมาก เจ็บมาก
เอาอันไหน ฮะ เอาโอ้โหย ไปหยอดเหรอลูก60 บาทเลยนะ พ่อจ๋าซื้อให้
พ่อมั่งอ่ะ
พ่อจ๋าเอาอะไรก็ได้
พ่อเอาไป
บ๊ายบายก่อน
ฮะ หาพ่อ
เอาไหน
มานี้เหรอ
เอาอันนี้เหรอ เอาลิงเหรอ เอาอย่างเดียวหรือเอาสองอย่าง
พี่จอยพ่อชอบมันไงหนูหยิบง่ายเลย
พ่อจ๋าชอบ พ่อจ๋าชอบอันที่มีฟองอ่ะ
ฟองเหรอ
เออ พ่อจ๋าชอบเบียร์
ฮะฟอง เบียร์ไม่มี
เออพ่อจ๋าไม่ชอบขนม
พ่อชอบมัน
เออ ไหนไหน เออเอานี้อีก เอาหยิบมาหยิบมาเฮ้ยมันเยอะไปแล้วเนี่ยเอาหยิบ ไอติมสองอย่างแล้วเหรอ เอาช็อกโกแลตป่ะ ช็อกโกแลตดีกว่ามั้งลูกเนี่ย
พ่อ พ่อจำ
เอาพ่อจ๋าถือไว้อันนี้พอละอ่ะ จะเอาน้ำไหม
เดี๋ยวพ่อพ่อมันไหน
เอออันนั้นก็ได้
พ่อเลย
เอาอะไรอีก กี่อย่างแล้วเนี่ย มาจุ๊บพ่อจ๋าหน่อย คิดถึงมากเลย เร็ว อ่ะ <laughs> บายบายกล้องก่อน จุ๊บด้วย เออ